โอเคนะผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กันในช่อง Dark Room นะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะครับผมกับการรีวิวกางเกงยีนแบรนด์ไทยนะครับผมซึ่งแบรนด์นี้ถ้าใครที่เล่น TikTok ก็น่าจะรู้ดีนะครับผมก็คือแบรนด์ lazy นะครับผมของอ่า เป็นคนผู้ชายคนหนึ่งนะครับใน TikTok ที่เอ่อเขาก็ดังนะครับนี่ก็คือแบรนด์ของเขานะครับผม ก็ตัวนี้ก็ detail ด้านนอกนะครับจะเป็นทรงกระบอกใหญ่นะครับตัวนี้ เอว สามสิบสองนะครับแล้วก็ปลายขาตรงนี้ก็ ผมวัดละเมื่อกี้ได้ เก้าจุดห้า นะครับก็คือทรงกระบอกใหญ่นะครับผมสี midnight นะครับได้เทา โอเคนะผมเราก็เข้ามาดูกันที่ตัวกางเกงเลยนะครับมาดูกันที่ป้ายก่อนเนาะ ก็คือป้ายก็จะไม่ใช่เป็นหนังแท้นะครับก็กับราคาห้าร้อย ห้าร้อยสามสิบ บาทรวมส่งนะครับรุ่นนี้ที่จริงมีหลายรุ่นนะแต่ผมจะไม่พูดถึงรุ่นอื่นรุ่นอื่นโอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ใช่ป้ายหนังแท้นะครับจะเป็นหนังเทียมนะถ้าที่ผมดูอะ แล้วก็พวกหูอะไรพวกนี้ก็ข้างหลังก็จะมีสองหูสำหรับ อ่าอะไรนะที่ให้เข็มขัดลอดเข้าไปนะครับก็มาดูตรง กระเป๋านะครับก็ตรงนี้ก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมก็จำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รีวิวนาน ก็เลยลืมไปก็จะมีไอ้ไอ้แถบเอ่อแดงๆตรงนี้นะครับเขียนว่า lazy นะมันก็ที่จริงผมว่าการตัดเย็บอะไรพวกเนี้ยมันก็เหมือนกางเกงที่ขายในตลาดตัวสองร้อยห้าสิบ สามร้อยประมาณนั้นนะมันไม่ได้เทียบกับไอ้พวกที่แบรนด์ไทยที่เขาตั้งใจทำจริงๆนะครับ ตัวนี้มันก็พิเศษแค่มันเป็นทรงกระบอกใหญ่ อ๋อแล้วผมพูดลืมพูดอีกอย่างนะครับตัวนี้จะเป็นเอวสูงนะครับซึ่งไอตอนท้ายคลิปผมก็จะใส่ให้ดูอยู่นะครับว่ามันใส่ออกมาจะประมาณไหนนะครับซึ่งผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะใครที่สูงก็เหลือๆเลยนะครับตัวเนี้ย ก็คือเหลือให้พับขาได้เลยไม่ไม่ลอยนะครับแต่ไอพวกที่ขายในตลาดนั้นมันจะลอย แล้วก็มาดูตรงที่ ข้างในก็คือตัวนี้ไม่ใช่ริมนะครับไม่ใช่ผ้าริมนะ ถ้าถ้าถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นก็ต้องเพิ่มตังค์อีกนิดอีกนิดนึงก็จะได้นะครับก็คือแบรนด์ไออะไรนะ แบรนด์เข็นเข็นเดนิมนะครับที่จะได้ แล้วก็ไม่ ตรงนี้ไม่ไม่ใช่ไอเขาเรียกว่าลูกโซ่นะครับไม่ได้เย็บลูกโซ่นะครับตรงนี้ ก็ด้านหลังก็ไม่มีอะไรเลยก็แค่นี้ส่วนด้านหน้ามาดูกันฟิล์ม ด้านหน้าก็จะเป็นกระดุมหนึ่งเม็ดนะครับซึ่งไม่ได้ตอกแบรนด์อะไรนะครับ ก็เป็นกระดุมของร้านที่เขาตัดนะผมว่านะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นซิปนะครับไม่ได้เป็นกระดุม แล้วก็ตรงพวกนี้ก็จะมีตอกหมุดหมุดก็เหมือนกางเกงทั่วไป ไม่ได้พิเศษอะไรนะครับกับราคา ถ้าถามว่า ห้าร้อยแพงไหมสำหรับผมนะ ก็ถือว่าแพงอยู่ เพราะว่ามันไม่ได้ใส่ detail อะไรที่มันเจ๋งๆหรือว่าอะไรเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นะครับก็เหมือน กางเกงตลาดนัด ที่มาสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองซึ่งผมก็ไม่ซีนะครับผมผมอยากใส่กระบอกใหญ่อยากลองใส่นะครับ ปกติไม่เคยเลยเกิดมานี่ไม่เคยใส่กระบอกใหญ่เลยก็เลยซื้อตัวนี้มาใส่ ก็มาดูตอนท้ายนะครับว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับผมแล้วก็ขออนุญาตจบคลิปตรงนั้นไปเลยนะครับผมขอบคุณที่ ทุกคนติดตามนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีคนดูอยู่ไหมเพราะไม่ได้อัพคลิปมานานแล้วนะก็ไปดูเลย